เร็วๆนี้นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงนะคะ ดูสิ คุณสวยขึ้นน่ะ มีการหันหลังให้อะไรบางอย่างด้วยนะคะ ชีวิตคุณช่วงนี้นะคะ โอ้โห เด้งออกมา โอ้โห ดิฉันได้กระดิ่งใหม่แล้ว เคลียร์พลังงาน โอ้โห คุณทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมานานแล้วนะ คุณรู้สึกเฟลอะโดดเดี่ยว และสิ่งที่คุณ ทนอยู่ตอนนี้นะคะ มัน รู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วอะ ทุกอย่างมันกำลังบีบให้เราเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ดิฉันมาโหมดจริงจังนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้มาโหมดตลกนะคะ ดูสิ บางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านี้นะคะ ที่มันผูกมัดคุณไว้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม เรื่องความสัมพันธ์ก็ตามนะคะ เรื่องหน้าที่การงานความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่ก่อนหน้านี้มันผูกคุณไว้อะคุณปฏิเสธก็ไม่ได้ คุณต้องได้ทำตามเหตุตามปัจจัยตามหน้าที่นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ คุณตัดสินใจที่จะเลือกตัวเองแล้วนะ หลังจากที่ผ่านมาคุณเลือกผู้อื่นมาตลอดเลยนะคะ โอ้โห คุณตัดสินใจที่จะรักตัวเองแล้ว ตัดสินใจที่จะเลือกตัวคุณเองแล้วนะคะ เด็กตัวน้อยๆในตัวคุณเองนะ โอ้โห คุณไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับตัวเองนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตคุณไม่โอเคอ่ะ คุณก็ต้องโอเคต่อหน้าคนอื่น คุณเลือกคนอื่นเสมอ แต่ตอนนี้นะคะ คุณกับจิตของคุณ คุณกับเด็กหญิงเด็กชายตัวน้อยๆของคุณนะคะ ตัดสินใจเลือกตัวเองแล้วนะ ตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง ตัดสินใจว่าเรานี่แหละที่จะอยู่กับตัวเองตลอดเวลาและตลอดชีวิตนะคะ ยินดีกับบางคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ ตื่นรู้แล้วว่า คนที่เราตามหามาตลอดชีวิตนะคะ ก็คือตัวเราเอง เรามีความเต็มข้างในอยู่แล้วอะ แต่ที่ผ่านมาเราวิ่งออกไปหาข้างนอก แต่มันก็ไม่มีวันเต็มอะค่ะ เหมือนขึ้นภูเขาผิดลูกมาตลอดอะ พลังงานแรงมากวันเนี้ย โอ้ยแต่ละใบ คุณชนะแล้วอะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญ